ไอ้ก็ผิด
เอ้า
I am Groot
เอามีกูสองตัว
เอาทารอดดิ
เชี่ย
วงฮิว รอด
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ
เทพของเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว
สวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านเ
ขอบคุณค่ะ
เอเอ เดี๋ยวกูไปปวดแนวหลังแป๊บหนึ่ง
กลับมามานะกลับมา
ควายเลยควายเลยควายเลย
ไม่ กำลังกลับแล้วประตูมันปิดพอดีคนเดียวเลย ไม่ทันวะ
เชี่ย เวละ
กูรออยู่กูเรียนมันไม่รู้คุณตัวจริง ตัวไหนตัวจริง ตัวไหนตัวจริง
ฮิวกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
ฮ่าฮ่าเจ้าไม่สามารถ
ไอ้เหี้ย กูฮิวมึงเพื่อน
ยิงทะลุอารามของเทพไปได้ไอ้พวกกระจอก มาแล้ว
สาร นี่แหละที่กูรอคอย เอ้ย what the fuck man กูต้องฮิวคูดเรื่อยๆอะ
ไม่ได้
fuck you เชี่ย เวรละเหลือเยอะไหมเนี่ย
กูยังได้อยู่กูได้อยู่
โอเคพยายาม ดูฮิวไว้นะเพื่อนเอ้ยดูแทงไว้นะ
แทงรอดแทงรอดแทงรอด
ขอฝากด้วยขอฝากด้วย
โอเครอด
สวย
อาอากาศดีนะเนี่ยเมืองนิวยอร์ก อืม โอ้ตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้นว้าว
สวัสดี จะไปไหนเลยทหารผ่านเซิง
โอ้ พี่ โอ้ ไป สะดุ้งโหยง
กูอยู่ทุกที่
อะไรของมึง ทอกดาด็อก อะไร
ตายไปซะ
อะไร โอดินเป็นชื่อคนทำไม่ใช่ชื่อเนื้อ
ท่านพี่
อ้าย
ท่านมันกระจอกเกินไป
ขอจบปัญญา
ฮ่าฮ่า กูทำอะไรข้าได้
อืมใช่เหรอ ใช่เหรอน้องชายใช่เหรอ
เฮ้ยมันทีมมันจริงด้วยใช่ไหม
ไอ้สัสได้เวลาแซบแล้วปากเลย
ไอ้ตาย ตาย ไม่ได้ดู
เหี้ยไม่น่าแรดเลย
ชิบหาย <laughs> หายตัว โอ้หวัดดีฉลาม
What would veteran can continue for tall อุ้ย
ฮ่า
ไอ้เชี่ยนี่ บิน บินจังเลยบินจังเลยถอยก่อน มันไวอ่ะมันไวกว่ากูได้ไง
หนี คาราเลออ ปุ่ม
อยากจะท้อแล้วมั้ง
<laughs> เจ้าเองเหรอท่านพี่ บ๊ายบาย
โอ้ยเหี้ยปล่อยกูไปเถอะ
<laughs> โทษที
ไอ้สัสเอ้ย โอ้ยอย่างนั้นก็ชนะ
ติด top 5ก็ชนะแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ เขาเรียกว่าให้น้องชายเกิดฉายไง
ดูไว้
เหี้ย เหี้ยทาสการตลาด
เดี๋ยว เอาแค่ตาย เอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อน ตายฮิวมันตายละ ไปไหนล็อกเก็ตหนีไปละโอ้โหหนีโคตรไว
เพื่อนไปไหนอะโอ้โหพี่ดูเพื่อนบุกดิ
เออแป๊บนึง
ไอ้บ้า ประตูไปแล้ว
แป๊บนึงกูไปเติมไม่ทันแป๊บนึง เดี๋ยววงเดี๋ยววง ที่หายแล้วมันจะเทิมกะละอ่ะเทพกระจอก ไอ้สัส เฮ้ยหมัด ทำอะไรวะ จะหลอยกูเหรอ แม่งหลอยผิดตัวแล้ว
<laughs>
ตัวไหนตัวจริง
ตัวจริงอยู่ไหน
อยู่บนบ้านนี่
ไม่ได้มันอยู่ในฐานผมไปง่ามมันในฐานได้ปะ
ไม่น่าได้แต่กูก็ปันตีแล้ว เจนอะไร เจนอะไรตายหมดตายหมด เอาเดอะติง อ๋อกลับบ้านไปกลับบ้านไป ไปละดี ไอ้กดผิดแม่งว้าวงฮิวเฉย โอ้ยกระลอกมา วงอ้าวสู้วัดตรงๆนี้แพ้นะ แพ้นะกระลอก ว่าขึ้นบนแล้วมันหนีไม่ได้เหรอกูอยู่นี่ กูขึ้นมาหาเลยเอาที่มาหาละ ตัวอะไรอะ
มันก็ลอกเล่น
ยอมแพ้เลยเหรอสู้เทพไม่ได้ยอมเลยเหรอ
เฮ้ย นี่แรงนะเว้ย นี่แรงนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมาเจอกันตรงกลางลานพอดีเลยอะ
ตรงไหนก็เดือดวะ
เนี่ยเดือดเดือดเลยเนี่ยตรงนี้เดือดเลยเนี่ย
นะ
กูเข้านะ
เอาเลยเอาเลยตามอยู่ ไอ้เหี้ย
เวนอมหาเรื่องตายมึง
เดี๋ยวบ้าง ถอยมาถอยมา
โอเค เอ้ยข้างเข้าข้างเข้า กูดกูด
เพื่อนติโอเค
โอเคสวย
มาได้เลย
มุงจาจี้พิโรธ สัตว์ตามสูตร ขึ้นห้าลง10อีลูน่าหวานไปหวานไปอีหนู หวานไป อย่าอย่ามึงอย่ากูขอร้องอย่า แหลมแหลม
ดีละ
สวย
เอาหลามเอาหลาม
เฮ้ยล้ำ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 
ออกจากนี้ออกจากกู
อุ้ยเชี่ยแล้วไงเรียบร้อย
เป็นกรรม
ไอ้หลามไอ้เหี้ย
บ๊ายบายไม่ทันวะ
โอ้ไม่เป็นไร เอาแทงตัวอื่นมาดีวะ
โอ้เคียมันโดนเคียอะไรวะคนแรกเลย
กูเอานิ้วมาแก้ดีกว่า
บูทเหรอ
แตกหนึ่งมูนไนท์แตก
แม่งเอ้ย
โอ้ย
ชิบหายละ
พี่โอ
หมอ
จิบหาย
ไม่เง
เวท
ยบ๊ายบาย
จบ
เหมือนว่า I love my kitten มันจะ ทำหน้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร ใครเหี้ย easy เฉย
easy ไอ้เหี้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอ้ยมาแล้ว
สาร นี่แหละที่กูรอคอย
เอ้ยคำพูดที่ดี Let's be more playing โอ้ยน้องกู พลิ้วจัด
อืมกวนแต่ผิว
อยู่วงอยู่ลง
อุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยหลามไม่สัตว์
มันไงยิงไม่โดนมันถ่ายไปถ่ายมา อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เอาเพลงนี้ก่อนเอาเพลงนี้ก่อนโอเค
โอเค
ตายตายตายเพลงนี้ตาย
แตก
กูดสวยกูดเล่นดีกูเล่นดี
หยุดละหยุดละ
มีคนมีกูดมาปุ๊บเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
ข้างบนข้างบน ข้างบน
โอเค
โอเคโอเค ใครว่าไอลือคริสเทนป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเป็นคนดีที่ไม่ด่ากู
ไม่เงย โอเคกระลอกรอด
เอ๊ะเก็บมูลไม้ก่อนเลยมูลไม้อยู่หน้าหลังมูลไม้อยู่ข้างหลัง มาแล้ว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  ไม่ออกมาเลยนะไอ้เหี้ย
กูถอยกูถอยกูถอย
ถอยเลยถอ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 ย
มันฮิวคนเดียวอะตอนเนี้ยกูถอยหลบหลังกูเดี๋ยวนะมีกำแพงกูมากูมีเวลาหายใจอยู่
ได้ได้ได้
โอ้ฮิวจะตายดีกว่าตอนนี้ เราจะมาหาว่าหิวหาย เพราะว่าไอ้เหี้ย หิวคนเดียว
โอเคขอบใจมากขอบใจมาก ดีแล้วแต่มึงทำดีแล้ว สวย เอายึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน มันอ่อยให้เราแน่เลยอ่ะมันจะให้เราเล่นกับมันอีกตาหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้ทีมฝั่งนู้นอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเอาจริง
เออ
หรือไม่มันก็ขี้แพ้จริง
เอาทารอดดิ
ๆเชี่ย
วงฮิว รอด
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ
เทพของเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว
สวย
ขอบคุณข้า
ขอบคุณครับท่านเต้
ขอบคุณข้า ไอ้เหี้ย
ไอรอนแมนมาแล้ว ขอแอ็กซ์เท่ๆหนึ่งท่า ดิสเพียอะไรของเมือง
เฮ้ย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  ชิบหายโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
สวยวันด้าเป็นไงน่ะ
โอ้ย ตรงจังหวะเลยเพื่อน
ข้ารู้พวกกูเป็นเทพไอ้เหี้ย
I am Groot I am Groot I am Groot ตายคู่ไปดิเหี้ย
ชิบหายกูอยู่บน นี่มันฟรีข้างบนอ่ะ
แมงมุมบ้าแมงมุมบ้าแมงมุมบ้า
อยู่เพื่อนมา
อีบ้าอีบ้า
เอามันตาย ตายตายตาย ระวังอยู่ระวังอยู่ระวัง
Executioner โอเคโอเคโอ้ยเชี่ยโทษทีไปวงไม่ทัน
เฮ้ยไม่ทันหมอแม่งตายก่อน นี่
ไอ้เหี้ยไอ้กระลอก CP เหี้ยกระลอก CP แม่งโหด
โอ้เกือบไม่รอดโอ้เกือบไม่รอด
โอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อนมะกรูดกำลังไปมะกรูดกำลังไป
กูไม่มีทางตายกูเป็นเทพด้วย
เอาเย็ดแค
ตาย่ กูตาย
ชีบหายแล้ว
เว้ยน้องกูฉายเดี่ยวไอ้เหี้ย
โอ้ย
นี่ไม่ใช่หนังแยกมึงเรื่องเดียวนะเว้ย
หนังแยก
ไอ้สัส
มึงดูเขาเข้ากันดิมึงดูเขาเข้าไฟกันดิไอ้เหี้ยแล้วมึงดูมึงเข้าไฟ
กูตายหาละ
กูยึดแล้วกูยึดแล้ว ทำอะไรสักอย่างไฟเตอร์ทำอะไรสักอย่าง
มันอันติ ฆ่า
ทำอะไรสักอย่าง
ตาย
โอ้ยไอรอนแมน เล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ไปน้อม
เทนซึกน
มาอยู่ในคงอยู่ในควันอยู่ในควัน
เทนซึกน เทนซึกน
อยู่ในควันอยู่ในควันอยู่ในควัน
โอเค เร็วกูบัฟให้แล้วเอา เข้าไปเข้าไปเออนั่นแหละ
เทพของเจ้า
ไม่ต้องไป
อยู่ที่นี
เย็ดเท่
่
ลุยมันเลยลูกพี่กระทืบมัน ไอ้เหี้ยกระลอก CP ไอ้สัส
เออ
ได้แค่สองได้แค่สอง
แต่งกอดเป็นไงขอบคุณพระเจ้าซะเนี่ย
แจงกอด โอ้ย เธออยู่ไหนเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
เจ้าทำอะไรเนี่ยเราเห็นคนเกาะเหล็ก
เธออยู่ไหนเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนโอ้โอ้เธออยู่นั่นเธออยู่นั่น อ้า
<laughs> ไอ้เหี้ย ไปกับเล่นแทงของเจ้าได้แล้ว
ไม่โคตรสามเลยสัตว์
เฮ้ยแทงครบแล้วนี่หว่าเฮียอเวนเจอร์ว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเล่นไอรอนแมนจริงเนี่ยไม่เอานะ ไม่เอานะ กูเล่นโง่นะ
เจ้าได้เลือกแล้ว
หวยแล้ว กูแค่จะเอามาเล่นมุกเฉยๆไม่ได้กะจะเล่นจริงจังอ่ะไอ้เหี้ยกูรู้สึกผิดเลยอ่ะ โอ้ยหอกคูหอกดูหอกดู Heavy weapons
กูจะมาก่อน หายเอาไปนอมเล่นกูเดี๋ยวกูรอด
อืม โอ้ยเหี้ยขอบคุณครับบัฟดีๆจากเพื่อน แตกไปกระลอกซีพีเหี้ยเจ้าสัวสมิธไอ้สัตว์
เทพอยู่นี่แล้วเฮีย เอาเครื่องมามุมมันโอเคสวยตาย
เจอพันนิเชอร์มึงอยากรู้ไหมทำไมเขาเรียกกูพันนิเชอร์ไอ้เหี้ย
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เพราะกูฆ่าไม่เลือก กูไม่ใช่ฮีโร่ และกูก็ไม่ใช่วายร้าย เพราะกูคือพันนิเชอร์
ชิบหายหมอ
โอ้ยติดเรือติดโล่อย่างเดียวเลยอะ ไอ้เหี้ยกระลอกซีพีบ้าไอ้สัตว์ กระลอกซีพีพ่อมึงตายเหี้ยบ้าแล้วบ้าแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันบ้า
เออชิวหมอไม่ทันกูชิบหายหมดแต่หายนั่นอยู่กับพวกไอเดเกอร์อะ
แตก โอเรมซอย กระจอกงองง่อย เออแทงตายไป
ตายตาย
สวยอีบ้าตาย เวนอมเวนอมเวนอม อืม ตายแล้วตายตายตายเวนอมตายตายตาย
รอนแมนแม่ง
แตกสองแตกสามไปดิ
นี่ก็ฮิวเล่นกันเลยไอรอนแมนเนี่ย
เวนอมเพื่อนทิ้งเหรอ เอ้ยเปียสมิธต้องถอยก่อนเปียสมิธต้องถอยก่อน อืม
เออดันถึงมา
แตกไปดีครับน้องๆไอ้สัตว์
อุ้ยเอาว่าเขาขอบคุณฮิว
โอ้ยเด็ดเท่ไอ้เหี้ย
เขาขอบคุณค่า
เหี้ย นานๆที
ขอบคุณค่าสิ ฮ่าขอบคุณกูไอ้เหี้ย บ้านของข้า โอ้ DPS 2 DPS 4
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยอะบอกแค่นี้แหละ
โอ้
ที่จับเวนอมมึงเตรียมตัวแพ้ได้เลย
งั้นก็น่าจะมันน่าดู
ยูฮู
เอาเลยอยู่อยู่วงฮิวอยู่ ไปจะตายวะนะ ตายลองอีกแล้วนะครับไม่ใช่สองดีกว่า ใครวะนะเดี๋ยวคุณ
เอเอ
มีสลับเข้าหลัง
เอ เอ อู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  This is the I keep boy check โอ้ยมันชิบหายเลยเว้ย ที่เป็นโยที่เป็นโย เหี้ย
ประตู มีเสียงประตูด้านหลัง
กูแตกกูแตก โอ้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  เอเอ เดี๋ยวกูไปปวดแนวหลังแป๊บหนึ่ง
กลับมามานะกลับมา
ควายเลยควายเลยควายเลย
แม่ กำลังกลับแล้วประตูมันปิดพอดีคนเดียวเลย
นี่ไงล่ะ
เฮ้ ยมัน
อุ้ยเวนอมแม่งน่าสนใจว่ะเวนอมแม่ง เอ้ยถือว่าดีเลย ไอสัตว์ไอหมอไอเหี้ย
หมอแม่ง
ไปละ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 กูมาเยี่ยมบ้านเฉยๆไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันสไปดี้เราไปไม่เกี่ยวกันไอ้เหี้ย
อยู่ดู
โอเคจัดไปจัดไป
หลังก็โดนกูโดนหลังอยู่ใช่หรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สไปดี้อ๋อไม่ได้เจอกันนานเลยนะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมอมันจะตายละตายแตกควยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยเวนอมเอาจัดเลยว่ะเอ้ยโอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยการเล่นดี
อมตะเจ้าจะทำอะไรใส่หลอก
เอ้ย
เอาอติพร้อมกันอีกเฮ้ยหัวหน้า ไม่ได้นัดกันอีก
เอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ชิบหายแล้ว
มึงคนเดียวนะ
โอ้ เออไม่เป็นไร
กูถืออยู่คือ
เข้ามือกู เวนอมมันเข้ามือกูไอ้เหี้ย
ผ่านมาทุนนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูยังชอบเวนอมเลยว่ะทำไมกูไม่หยิบมาเล่นตั้งนานแล้ววะ ไปดิ โอเค
ฮ่าฮ่า
ฮ่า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  เอ้ยสไปดี้สไปดี้
ไม่นะลูกปัดของข้า
เอเอ เอ
ลูกปัดของข้าเจ้า
เอ ได้เสียไม่กี่ร้อยหรอกนะ ไอ้เหี้ยแท้งมันยังไม่หลบเลยอะ
ไอ้มันตั้งเครื่องนั้นตรงกลางยิงแม่งยิงเครื่องมันก่อน
โอเค แตกแล้วเครื่องแตกแล้วไม่มีฮิวแล้ว
ดู อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
กูอันตี
ต้องนะ
ชิบหายของแท้ละ
แตกไปเลยครับผมไอ้เหี้ยอีกระลอกซีพีแม่งเดี๋ยวควายเลย
ไม่เลย ไม่ ตาย อยู่ไม่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงทำเต็มที่ละอยู่มันถึงแล้ว สวยเลยสวยเลยตานี้สวยเลย
โอ้ตอบตายแล้วแม่งไม่ใช่ตอบดีกว่า ไอ้สตาร์ลอร์ดไอ้เหี้ย สตาร์ลอร์ด
อืมให้เครดิตหน่อย
เออ จริง บัลลังก์ของกูไอ้เหี้ย
อืม